ก่อนจะไปขอนแก่นก็ฝากน้ำเชื้อไว้สักหน่อย
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube นะครับทุกท่านทุกๆคนนะครับ
เอาบิลลี่ไปแล้วก็ แม่ลูกอ่ะ
ครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องชอช้างพาเพลินนะครับ
เอาใครมาอีก
วันนี้ก็เราได้ปล่อยพระเอกหนุ่มลงมาอีกครับ วันนี้ไอ้หนุ่มเหนือครับไอ้หนุ่มเหนือ พลายบิลลี่นะครับแต่ก่อนเขาอยู่ที่เชียงใหม่นะครับเชือกนี้แล้วก็เชียงใหม่ส่งมาที่นี่นะครับ นี่แหละครับคุณพ่อของน้องแสนสวยครับกับน้องแสนรักเชือกนี้แหละครับท่านใดที่ยังไม่เคยเห็นนะครับ ก็สามารถดูได้นะครับเนี่ยเชือกนี้แหละครับที่เป็นคุณพ่อแสนสวยครับ ส่วนคุณแม่จิ๋มก็จะเป็นแม่ของแสนรักนะครับ ช้างเชือกนี้แหละครับที่ว่าผสมเทียมครับผสมเทียมได้ลูกครับเชือกนี้แหละครับ กินไม่หมดเลย เดี๋ยวลุนเดี๋ยวลุน
อาหารช้างสามสิบบาทค่ะ
สวัสดีนะครับสวัสดีครับวันนี้เรามาดูหนุ่มสาวเขาจีบกันนะครับ วันนี้มาดูหนุ่มสาวจีบกัน เปิดตัวมาที่กับพลายบิลลี่นะครับกับ คุณแม่จิ๋มนะครับ นี่ครับ แม่จิ๋มกับพลายบิลลี่นะครับ เนี่ยครับ บิลลี่ก็หยอกไปหยอกมาอยู่นะครับ ส่วนคุณป้าจันเพนกับยายแนทก็จะอยู่ฝั่งโน้นนะครับป้าเพนยายแนทอยู่นู่นนะครับ แล้วก็พ่อใหญ่เปียกก็อยู่ฝั่งโน้นนะครับ <coughs> นี่ก็จะเป็นพลายบิลลี่นะครับไอ้หนุ่มขุนแผนของเรานะครับ คุณพ่อน้องแสนรักกับน้องแสนสวยนะครับนี่ ท่านใดที่ไม่เคยเห็นคุณพ่อน้องแสนสวยนะครับเชือกนี้แหละครับคุณพ่อน้องแสนสวยครับ นี่แหละครับคุณพ่อน้องแสนสวยครับเชือกนี้นะครับพลายบิลลี่นะครับ อายุยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับ ตกมันเพิ่งหายนะครับตกมันหายได้ สองเกือบเดือนแล้วครับ แล้วก็พาลงมาครับวันนี้ พาลงมาโชว์ตัวหน่อยครับ วันนี้เราพาคุณพ่อนะครับของน้องแสนรักกับน้องแสนสวยนะครับลงมาโชว์ตัวครับ นี่ครับ ตอนนี้เขากำลังจีบกันอยู่นะครับเมื่อกี้นะครับ กำลังหยอกล้อกำลังจีบกันเลยครับ นี่ครับ คุณพ่อน้องแสนรักนะครับเชือกนี้นะครับกับคุณพ่อน้องแสนสวยนะครับ หล่อไหมครับแม่แม่ เอฟ ซี ครับหล่อไหมครับ นี่นะครับ นี่ครับหยอกกันแล้วครับ เกี่ยวกันแล้วครับกำลังเกี่ยวกันแล้วครับ อันนี้คือหนุ่มสาวกำลังจีบกันนะครับหนุ่มสาวกำลังจีบนะครับ อันนี้คุณพ่อนะครับ <laughs> คุณพ่อบิลลี่นะครับ กับคุณแม่จิ๋มนะครับ คือตอนนี้คุณแม่จิ๋มของเราพร้อมที่จะมีลูกอีกแล้วนะครับแต่คุณพ่อบิลลี่นะครับกำลัง พอดีแกเพิ่งหายตกมันมานะครับก็ต้องเข้าใจด้วยแต่อาจอาจอาจจะมีช็อตเด็ดให้ดูครับวันนี้อาจจะมีช็อตเด็ดครับ เพราะว่าคุณแม่จิ๋มของเราก็ถอยหลังให้ประจำนะครับ นี่ นะครับ
รีบรีบรีบ ถือไว้ถือไว้
ก็ที่เห็นเราใส่โซ่ไว้ก็ป้องกันอันตรายนะครับเพราะว่า นักท่องเที่ยวนะครับค่อนข้างเยอะนะครับเราก็ป้องกันไว้ก่อนครับ safe ไว้ก่อนครับ ป้องกันไว้ก่อนดีที่สุดนะครับ นี่ครับคือชะลอความเร็วของเขานะครับ เพราะว่าช้างตัวผู้นะครับ แล้วก็พ่อใหญ่ของเราก็ตกมันอยู่ด้วยนะครับฝั่งนู้นนะครับเรากลัวอาจจะ เกิดไม่พอใจนะครับไปหากันได้นะครับ ก็ต้องเข้าใจเราด้วยนะครับเราป้องกันอันตรายไว้นะครับ ก็ส่วนน้องแสนสวยนะครับก็คุณพ่อบิลลี่ก็ ทับ คุณแม่แสนดาวนะครับอยู่ตรงนี้แหละครับตรงตรงที่พี่ควายนะครับ นอนอยู่ตรงนั้นเลยครับก็นักท่องเที่ยวก็เต็มบริเวณนี้อยู่ครับ ก็ช่วงประมาณช่วงเช้าๆนะครับ ก็ คุณพ่อบิลลี่คึกนะครับวันนั้นก็เลย โชว์นักท่องเที่ยวนะครับ
ยาว
ขึ้นโชว์นักท่องเที่ยวเลยวันนั้นนะครับ นี่แหละครับคุณพ่อของน้องแสนสวยนะครับ ส่วนคุณแม่ก็ แม่จิ๋มนะครับเป็นคุณแม่ของน้องแสนรักนะครับ หยอกกันอีกแล้วครับหยอกกันอีกแล้ว สำหรับนักท่องเที่ยวท่านใดนะครับ ที่อยากจะมาเที่ยวสวนสัตว์ของเรานะครับ ก็มาได้นะครับ เราเปิดให้บริการทุกวันนะครับ ไม่มีวันหยุดนะครับ เราเปิดทุกวันนะครับ สามารถมาเที่ยวชมได้นะครับ มาหาพี่ช้างได้
อาหารช้างสามสิบบาทค่ะ
แม่จิ๋มก็ให้ท่าไม่หยุดเลยนะครับ แม่จิ๋มเรา แม่จิ๋มให้ท่าตลอดนะครับ <coughs> เอาแล้วครับ คุณพ่อของเราก็
ถ้าช้าก็
ใสอยู่นะครับ
รอบแรก
แม่จิ๋มก็เล่นเร็วหน่อยสิ คุณพ่อบิลลี่ยังอายอยู่นะครับ เนี่ยครับ แต่ก็เหมือนจะมีช็อตเด็ดครับวันนี้ นี่ดูแม่จิ๋มให้ท่านะครับ แม่จิ๋มให้ท่า พลายบิลลี่ยังยังครับ ห่วงกินอยู่ครับ ห่วงกินอยู่ครับ ห่วงกินอยู่
เจ้ามาเจ้าก็แย่งเขาหมดเนาะ
นี่
ต้นลาออกก็ละ ฮะ ต้นอ่ะ
ในคุณแม่จิ๋มนะครับ เนี่ย วันนี้จะมีช็อตเด็ดให้นักท่องเที่ยวดูหรือเปล่านะ วันนี้นะครับ อ่า คือผมต้องขอบอกก่อนนะครับ ว่าที่นี่นะครับ คือเราปล่อยเลยนะครับ ปล่อย ให้ตัวผู้กับตัวเมียครับ อยู่ใกล้กันเลยนะครับ ถ้าเขาอยากผสมก็ให้เขาผสมเองเลยนะครับ คือเราห้ามไม่ได้นะครับคือผมต้องขอบอกก่อนนะครับ ห้ามไม่ได้ ดูครับ แม่จิ๋มก็ให้ท่าตลอดครับ ถอยให้ตลอด แต่คุณพ่อยังครับ คุณพ่อนะครับ พลายบิลลี่ยังครับ ยังไม่คึกนะครับ เพราะว่าเขาเพิ่งหายตกมันมานะครับ ก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับ คุณพ่อบิลลี่เพิ่งหายตกมันมานะครับ เนี่ยครับ นี่แม่จิ๋มให้ท่าตลอดครับ แม่จิ๋ม นี่ครับ แม่จิ๋มให้ท่าตลอดเลย ยกขาให้ด้วย เป็นไงล่ะครับ เนี่ย อย่าลืมกดติดตามเพจเรานะครับเรามีเพจครอบครัวตัวกลมด้วยนะครับ น้องแสนสวยนะครับกับน้องแสนรักก็จะเห็นนะครับ ในเพจครอบครัวตัวกลมหรือช่องชอช้างพาเพลินนะครับอันนี้ อันนี้เป็นช่องของเรานะครับช่อง YouTube นะครับ คุณพ่อเรายังไม่คึกนะครับ พลายบิลลี่ยังไม่คึกนะครับ อาจจะมีช็อตเด็ดวันไหนไม่รู้นะครับถ้า ผมมาสบจังหวะพอดีผมจะถ่ายให้ดูนะครับโอเคครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะครับช่องชอช้างพาเพลินนะครับ สวัสดีครับ